สวัสดีครับผมบ่มีหยังหลายดอกครับ คือเก่า มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งผักครับ ผักชีครับผมที่ปลูกไว้นั่นแหละ อันนี้ได้ ปลูกแต่วันที่ ยี่สิบเดือนก่อนครับ ว่าสิ้นเดือนนี้สิพร้อมจำหน่ายมันสิเป็นทรงใดนะครับนี่ กำลังงามครับ ต้นกำลังงาม สองแถว มีตายน้ำแน่ครับมัน ไอ้หากมันเปื่อยบ่เพิ่นว่า แถวแถวนี้ปลูกผักชีไปเรื่อยบ่ขึ้นก็ได้เอา หอม เอาหอมมาเสียบได้สามมื้อสี่มื้อคือเกิดงามไว้แท้ นี่ซื้อจากรถซื้อจากรถเพิ่นมาขายครับห้าสิบบาทเพิ่นว่า แกะออกเลยลงจากรถแล้วก็แกะออกปลูกเลย นี่สามสี่มื้อมั้ง ก็ต้นงามแล้วเด้อ เนี่ยครับ ว่าสิ้นเดือนสิ จำหน่ายมันสิทันบ่นี่มีทันบ่สิ้นเดือน นี่ครับไปพุ่นนะ มองได้มันมองได้มันตายก็เอาหอมมาแซมลงไป แล้วก็ สองแปลงนี่ครับที่เฮ็ดใหม่ กำลังโพ ปลูกไปวันวันที่สิบครับ ที่สิบที่ผ่านมานี่ครับนี่ กำลังขึ้น กำลังโพกำลังโพขึ้นมาจากดิน ฟังนี่ อันนี้ผักชีลาวครับกำลังขึ้นด้วยกันผักชีลาวนี่กำลังขึ้นด้วยกันเป็นแถวไป ฟังนี่ผักชีลาว กำลังขึ้นเนี่ย กำลังโพเมื่อวานมาหันโพอยู่เด้มุดน้ำเมื่อวานมาหันโพอยู่มามือนี่โพแล้ว เนี่ย ผักชีลาวมันกำลังโพต้นน้อยๆยังขึ้นมาหันคักอยู่ นี่ แค่นี้ก่อนนะครับ